ทะเลสาบที่เราสองคนตั้งใจจะไปกันอีกรอบค่ะ ทริปนี้ก็เป็นอีกทริปที่ไม่ได้เจอกันนานระหว่างช่วงโควิดค่ะ ตอนนั้นบอกเขาว่าเราอยากไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาก อยากไปวิ่งเล่นทุ่งหญ้าสีเขียว ช่วงฤดูร้อน แต่ตอนนั้นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คือปิดประเทศค่ะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด เขาก็เลยจัดทริปพาเรามาที่นี่แทนค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากสถานีรถไฟมาถึงทะเลสาบตรงนี้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้ชื่อว่าทะเลสาบ Eibsee ค่ะ เพราะเขาบอกว่ามีทั้งภูเขาทะเลสาบทุ่งหญ้าต่างๆ คล้ายๆกับที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อากาศที่เราไปกันวันนั้นประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาค่ะ ถือว่าค่อนข้างร้อนเลยนะคะสำหรับยุโรป ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะไปเล่นน้ำเลยนะคะ ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำสำหรับลงน้ำไปเลยค่ะ พอไปถึงก็คือบรรยากาศมันดีมาก น้ำในทะเลสาบก็คืออุ่นเลยนะคะ พอเห็นแล้วก็คืออดใจไม่ไหวค่ะ ที่จะต้องลงเล่นน้ำจำได้ว่าวันนั้นเล่นน้ำตั้งแต่บ่ายจนถึงเกือบจะค่ำเลยนะคะ กว่าจะพากันรีบมาขึ้นรถไฟก็คือเกือบตกรถไฟรอบสุดท้ายค่ะ และต้องบอกว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่เวลาเขาอาบแดดก็คือจะไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยนะคะ ตอนไปเห็นครั้งแรกก็คือแอบเกรงนิดหน่อยค่ะ